ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการครับ I Love Gamer ครับ นี่ครับดูครับ วันนี้เราจะมารีวิวบิเบตดีไหมครับหรือเล่นโชว์เลย แบบยังไม่รู้สิครับ มาลองมาลองกันเลย เดี๋ยวแป๊บครับ
มึงปิดก่อนมันใส่ไม่เข้า
โอเค แล้วจี้แล้วจี้
มันใส่ไม่เข้า
หมุนดิ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอชุดแป๊บนึงครับ มือเดียวมันยาก สามสองหนึ่งชุด ฟาดมือผมไปเต็มๆครับ จับแล้วครับ ดูครับ ทีนี้เรา
ของผมชนะแน่เลยครับเชื่อผมสิครับ
ตอนนี้ครับของผมก็ใช้ความสงบนิ่งนะฮะ เอาละครับ ของผมสีเขียวครับ ของเสียสองสีฟ้าครับ ของผมอาจจะเสียเปรียบก็ได้ครับ ต้องเข้าใจครับ ผมกล้าอ่าเขาเรียกโกงครับ โกง โกงครับ ต้องเล่นใหม่ครับ โกงครับ โกงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกโกงครับ
ชมเอ่ยชมงามมาลาเดือนแรงเอ่ยไปเครื่องเหลือง
ใจเย็นไอ้หนูใจเย็น เพลงอื่นได้ไหมแสงสุดท้ายอ่ะ
นี่ครับรถของผมครับ
เฮ้ย
สวยไหมครับ
อย่าอย่าใจเย็นใจเย็น เอาตูดหลุดเลยครับ
พี่ดา
ชวัด นี่ครับคุณสองครับ คุณสองครับ คุณสองเกมเมอร์ครับ ตอนนี้เขายังไม่มีรายการครับเพราะยังอยู่แค่ปสามเลยครับ คอมคอมเขากำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่ครับ
ผมผมอยู่มหนึ่งครับเขาหลอกครับ
เขาเขาเขากำลังเก็บไม่เชื่อดูครับยืนครับยืนยืนเลยครับ เราจะมาดูส่วนสูงของเขากันนะครับ
ไม่ต้องดูครับ
ขั้นเวลา พร้อมยังครับพร้อมไหมครับ พร้อมยังครับ พร้อมครับพร้อมยังใช่ไหมครับ แป๊บนึงครับ สามสองหนึ่งกด เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
มาแล้วล่ะขอโทษนะครับตอนนี้รายการขอ ขอลองใหม่นะครับ
ขอลองใหม่แป๊บนึงครับ เอาตัวตัวเขียวมาดีกว่า
ตูดอยู่นู่นนู่นน่ะ
ตัวเขียวหยิบตัวเขียว
สีลังหัวใจเอากระเด็นเลย
แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้เล่นมานานครับสีมือตก
เจ้าและพี่ได้เธอเส้นเดียว เคย คุณเคยเห็นคนไทยบินได้ไหมครับ
สองคุณนั่นแหละแต่คนแรก
โชมเอ้ยโชมงามโชมเอ้ยโชม
เล่นอย่างเลยกล้อง
นี่ก็ดูหน้าจอผมดีกว่า
มา
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับดูสิครับ
นี่ครับโทรศัพท์ของคุณสองครับ คุณสองบาร์เบลฮะ กากมากเลยครับ ดูได้ครับ กากมากครับ เออ เวลาจะจบรายการจะจบแบบชาวแล้วครับ อืมก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วครับ นะครับพร้อมแล้วพร้อมยังครับ
เครื่องกำลังจะดับเอง
คุณก็อยู่สักทีสิครับ เร็วครับเร็ว คนดูใจร้อนนะฮะ
One two three four
ชูดดิ โกงครับอ่า
เออผมแพ้
ผมผมชนะผมชนะโอเคครับผมชนะแล้ว
แล้ว